Welcome back Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมดำดิ่งสู่การรีวิวหนึ่งในระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นถึงกลางที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกอย่าง VL MICA NG หรือ Vertical Launch MICA New Generation Missile ซึ่งมีทั้งรุ่น IR Infrared และ RF เรดิโอความถี่ โดยเฉพาะในบริบทของประเทศไทยปี 2026 ที่กำลังเสริมสร้างความมั่นคงทางอากาศอย่างต่อเนื่อง VL MICA เดิมทีพัฒนามาในฐานะขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงจากบริษัท MBDA ก่อนจะถูกดัดแปลงให้ยิงจากแนวดิ่งภาคพื้นดิน และในเวอร์ชัน VL MICA NG รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งระบบการขับเคลื่อน หัวนำวิถีการต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์และสมรรถนะโดยรวมตัวขีปนาวุธยังคงมีลักษณะภายนอกคล้ายกับรุ่นก่อนหน้า แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือภายใน VL MICA NG ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Dual Pulse ซึ่งให้พลังงานในช่วงปลายขององค์การยิงดีกว่าเดิม ช่วยเพิ่มความสามารถในการจัดการกับเป้าหมายที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และมีความคล่องตัวสูง รุ่น RF ติดตั้งเรดาร์ AESA แบบสแกนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเหนือชั้นกว่าเรดาร์รุ่นเดิมที่เป็นแบบหมุนกลไก ส่วนรุ่น IR มีหัวนำวิถีแบบอินฟราเรดความละเอียดสูงที่สามารถแยกแยะเป้าหมายจากแสงลวงหรือกับดักความร้อนได้อย่างแม่นยำ สำหรับประเทศไทยในปี 2026 การเลือกใช้ขีปนาวุธ VL MICA NG ทั้งสองรุ่นถือเป็นการเสริมสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถตอบโต้ได้ทั้งโดรนเครื่องบินรบจรวดนำวิถีร่อนและกระสุนอัจฉริยะโดยสามารถติดตั้งทั้งรุ่น IR และ RF ไว้ในเครื่องยิงเดียวกันเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเลือกใช้งานได้ตามลักษณะภัยคุกคาม สถานการณ์การใช้งานในสนามรบจริง VL MICA NG รุ่น IR สามารถทำงานในโหมดเงียบโดยไม่ต้องใช้เรดาร์ทำให้ไม่ถูกตรวจจับโดยศัตรูในขณะที่รุ่น RF สามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนหรือทัศนวิสัยต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจในพื้นที่ชายแดนของไทย ที่ต้องอาศัยการตอบสนองอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้านสมรรถนะ VL MICA NG มีระยะยิงสูงสุดประมาณ 40 กิโลเมตร เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมประมาณ 20%ด้วยระบบขับเคลื่อน 2 จังหวะ Dual Pulse ขีปนาวุธจึงยังคงมีแรงขับเคลื่อนจนถึงปลายทาง และสามารถไล่ตามเป้าหมายที่หลบหลีกได้ดี หัวนำวิถีแบบอินฟราเรดยังสามารถระบุชนิดของเป้าหมายได้โดยไม่สับสนกับกับดักความร้อน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามหลากหลาย เช่นชายแดนภาคเหนือและภาคใต้ นอกจากนี้ VL MICA NG ยังมีระบบส่งข้อมูลระหว่างการบิน ช่วยให้ขีปนาวุธรับคำสั่งระหว่างทาง และเปลี่ยนไปใช้การนำวิถีระยะใกล้แบบอัตโนมัติในช่วงสุดท้ายของการบิน จุดเด่นคือไม่จำเป็นต้องล็อกเป้าหมายด้วยเรดาร์ตลอดเวลา ทำให้สามารถยิงพร้อมกันหลายลูกไปยังเป้าหมายต่างกันได้ จากการทดสอบในประเทศไทยปี 2026 ระบบสามารถยิงขีปนาวุธแบบ IR และ RF พร้อมกันในสถานการณ์ที่มีเป้าหมายหลายทิศทาง ทั้งเครื่องบินรบและฝูงโดรนซึ่งถือเป็นความสามารถที่ระบบรุ่นเก่าในคลังของไทยยังไม่สามารถทำได้ เช่น KS-1A หรือระบบสกายการ์ดที่ใช้ร่วมกับปืนกลโอลิคอน VL MICA NG ยังทำหน้าที่เป็นระบบป้องกันภัยระดับกลางระหว่างจุดยิงสั้นและจุดยิงไกล เช่น Sky Dragon 50 หรือระบบที่ไทยกำลังพิจารณาในอนาคตอย่าง Barak MX หรือ Iris TSLM จุดเด่นอีกอย่างคือระบบนี้สามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ของไทยที่มีอยู่แล้ว และไม่ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เหมือนระบบอื่น การยิงจากแนวดิ่งทำให้สามารถครอบคลุมได้รอบทิศ 360 องศาจึงตอบโต้ได้แม้เป้าหมายจะมาจากทิศทางไม่คาดคิด ประเทศไทยได้เริ่มวางระบบใกล้พื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกและชายฝั่งอันดามันเพื่อให้เกิดการป้องกันซ้อนกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความคล่องตัวระบบของไทยใช้รถบรรทุกติดตั้งเครื่องยิง ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก หากสถานการณ์ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลง รถติดตั้งขีปนาวุธสามารถพร้อมยิงได้ภายใน 5 นาทีหลังจากหยุดนิ่งซึ่งเร็วกว่าระบบป้องกันภัยรุ่นเก่ามาก ในปี 2025 กองทัพไทยได้เริ่มฝึกเจ้าหน้าที่ใช้ระบบนี้ โดยมีผู้เชี่ยวชาญจาก MBDA และวิทยากรในประเทศมาร่วมพัฒนาโปรแกรมการฝึกที่ใช้เทคโนโลยี AR ช่วยจำลองสถานการณ์ได้อย่างสมจริง ลดการฝึกด้วยกระสุนจริงลงกว่า 30% และลดค่าใช้จ่ายโดยรวม ราคาของ VL MICA NG นั้นแม้จะไม่ใช่ระบบที่ถูกที่สุด แต่เมื่อเทียบสมรรถนะกับต้นทุนแล้วถือว่าคุ้มค่า ปี 2026 ราคาต่อขีปนาวุธรุ่น RF อยู่ที่ประมาณ 2.4 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยส่วนรุ่น IR ประมาณ 2.1 ล้านดอลลาร์สำหรับแบตเตอรี่ขนาดมาตรฐาน 4-6 เครื่องยิงรวมเรดาร์รถควบคุมและหน่วยสนับสนุนจะมีราคาประมาณ 65 ล้านดอลลาร์ต่อชุดขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและการผลิตในประเทศ ไทยยังได้เซ็นสัญญาบำรุงรักษาระยะยาวกับ MBDA เพื่อให้มั่นใจว่าอะไหล่การอัปเดตซอฟต์แวร์และการสอบเทียบหัวนำวิถีจะพร้อมใช้งาน ระบบนี้ยังออกแบบมาให้สามารถเปลี่ยนเฉพาะหัวนำวิถีเมื่อจำเป็นโดยไม่ต้องเปลี่ยนทั้งลูก ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ในด้านการต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ VL MICA NG โดดเด่นด้วยการใช้เรดาร์ AESA และเซ็นเซอร์ภาพ IR ความละเอียดสูงจากการทดสอบโดยกองทัพไทยปี 2026 พบว่าระบบสามารถทนต่อการรบกวนสัญญาณและอุปกรณ์ลวงได้ดี ระบบ IR ยังสามารถแยกแยะเป้าหมายจากกับดักแสงได้อย่างแม่นยำ อนาคตไทยยังมีแผนจะรวม VL MICA NG เข้ากับเครือข่ายโดรนลาดตระเวน โดยในปี 2026 ได้มีการทดสอบนำข้อมูลจาก UAV มาใช้ในการแจ้งเตือนล่วงหน้าแก่เรดาร์ของแบตเตอรี่ VL MICA NG ซึ่งช่วยเพิ่มเวลาในการตอบสนองอย่างมาก ประเทศไทยยังพิจารณาใช้เวอร์ชัน VL MICA NG ทางเรือกับเรือฟริเกตและเรือ OPV รุ่นใหม่เนื่องจากระบบยิงแนวดิ่งสามารถติดตั้งในเรือได้โดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด หากสามารถบูรณาการระหว่างอากาศยาน เรือรบและระบบยิงภาคพื้นดินได้จะทำให้เกิดโดมป้องกันภัยทางอากาศที่ครอบคลุมทั่วทั้งฝั่งและทะเล สุดท้ายคือเรื่องของขนาดและความคล่องตัว VL MICA NG สามารถติดตั้งในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นบนรถบรรทุกแท่นยิง หรือฐานปฏิบัติการชั่วคราวอายุการใช้งานในตู้ยิงอยู่ที่ประมาณ 10 ปี โดยไม่ต้องบำรุงรักษาช่วยลดความจำเป็นในการมีคลังซ่อมบำรุงขนาดใหญ่ โดยสรุป VL MICA NG ในปี 2026 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นระบบป้องกันภัยที่ยืดหยุ่น ล้ำสมัยและสอดคล้องกับความต้องการด้านความมั่นคงของประเทศไทยในยุคสงครามรูปแบบใหม่ ด้วยพิสัยยิงไกลขึ้นหัวนำวิถีอัจฉริยะและความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบของไทย VL MICA NG จึงถือเป็นกำลังหลักใหม่ขององค์การป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นถึงกลางของกองทัพไทยในปีนี้